ฮะตัวใหญ่ไหม โอ้โห
Sorry ass DJ.
เจ้า what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียนเซียนปลากัด สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จากที่คลิปแรกเราไปล่องกันหลังสนามบินคลิปนี้ บังกิบหลีพาเราล่องมาที่ข้างสนามหัวแหละ FC นู่นเลยหัวนั่งเพนู่นเราวักบัด โอ้มันทักทายเรากันดู วันนี้บังดอนก็พาบังเอียดมาที่นี่ในลาว แหล่งสวนปาล์มของกันไม่รู้แต่ว่านะเขาให้เข้าไหมวะ
ไม่รู้
ให้เข้านี่เรามากับบังกิบหลีนี่เจ้าถิ่นไม่เพลือ
เดินเข้าพุ่งมานี่
FC เหอะฉะนั้นคลิปนี้ มาลุ้นกันว่าจะได้สัก กี่ตัวนะครับสนามบินเราก็ไม่พลาดเพราะบังกิบหลีเซียนมากนะครับจนได้เยอะบังเอียดได้ตัวเดียวบังดอนได้ตัวหนึ่งบังดอนได้ไหม
อ่ะ
ไอ้ได้ไอ้แต่เข้ามา
มึงได้ป้าเมีย
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยเลยเราไปดูกันว่าแหล่งข้างในจะมีปลาสวยๆเราจับหรือเปล่าทุกคนไปกันเลยทุกคนไป มันเอาทุกคนเออตัวนี้มันเอาจริง
ข้าบังอยู่ไหนวะนี่วะ
นู่นฮะเรียบร้อยแล้วระบังไว้ไหนตัวเรา เปิดเต้นสักเกน ตางอยู่ที่นู่นนี่นะ อันละนายลืมเต้แล้วนี่ FC เอาจริงนี่มันเห็นเสื้อแดงมันเอียดมันต้องถอดเสื้อทุ่มไหมไม่รู้ ไปไปทุกคนไปเราอย่าไปสนใจ
ก็แบบตีตะกร้าเหรอ
ทุกคน แหล่งสนามบินนั้น ทีมงานเจ้าของที่เล็กเดียวนั่นคือ ด็อกด็อกซุปเปอร์ด็อกบ็อกบ็อกนะครับเป็น10 ครับแหล่งนี้ซุปเปอร์หัว
ซุปเปอร์ด็อก มานี้ หัว
หัวจนเป FC เป็น10กัน FC
อย่าให้หัวยึกก็ใช้ได้
มันตั้งหัวยิกก็วิ่งไง FC ไป เลยแต่ว่าตัวผู้เพนเนาะ ไปทุกคนไปข้างในเลย ตอนนี้เราก็ได้เดินทาง มาถึงหมายที่ว่าแล้วนะ คือหมายนี้ FC
รถเครื่องตุกขึ้นรถตู้นะมาไหมหนอ
ได้ต้องยกเบาะออก
มาบอบังออกไปเที่ยวเลย
เราขออนุญาตเจ้าของที่แล้วนะครับทุกคนในการเข้าในครั้งนี้ และไม่แน่ใจว่าจะมีปลาหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับวันนี้ แหล่งนี้บังกิบลีบอกว่า10 ปีที่แล้ว รวยมาก <laughs> แต่ตอนนี้ มันเปลี่ยนร่องน้ำใน FC ตกใจหมดนึกว่าบังกิบลีพบคลองแล้ว เงียบว่าในร่องนี้น่าจะมีบังดอนเหรอเอา ยุ่มเลยดิ ไม่ได้นี่ชะบังดอนไม่เอา <laughs> สิบนาที เอาทุกคนบังเงียดยุ่มก่อนแล้วไม่รู้ว่ายังปลาไม่ยังปลา อะไรบังเงียดน้ำปีนี่ ไม่มีวิเวลครับตอนนี้
น้ำมันกันอยู่บางหว่าไม่น่าอยู่
ไม่น่าอยู่ใช่ไหม ถ้าอยู่มันยังกวงแล้วมึงนนท์เนาะ ไม่เราต้องลองเทสก่อนมึงนนท์
ลงไปแถวคลองแถวนัว
ยังไม่เจอนะ FC นะ นี่เราแค่ test ทำว่านะ FC ทำว่า เฮ้ย ไม่พบ เนี่ยทำว่าคนนี้ไหนๆก็มาแล้วเฮ้ยไม่พบแล้ว น่าจะมี กวงนะถ้าว่าตีดิดวันนี้นะ มึงรีว่าพูดเราว่าเลยจากร้านเราแล้วน่าจะมีไหมเราอะ นู่นมึงรีทำการแล้วใช่ปะ พบ
น้ำมันสูญหมดแล้วพี่น้อง
บังดอนคิดว่าน่าจะไม่มีใช่ไหม
น่าจะไม่มี
เพราะว่ามันเรียบตึบแล้วใช่ไหมถ้ามีมันทำกองแล้วเนาะ ถ้าหิดปันนี้นั้น
อันนี้มัน
มัน
ความเป็นนามันหมดไปแล้ว
ใช่อันนี้คือมันเป็นยอมแล้ว ใช่ไม่พบลูกมันทีอ่ะ เราต้องโทรถามพ่อหาแม่มันอะไรก่อน ไม่เห็นลูกปลาเลยลูกพี่ ยังไม่ต้องเทสรายการนี้ก่อนเฮ้ยลูกพี่ ตามแม่หัวก่อน ยังหัวกลัวประกัดไหมไม่ใช่ เดี๋ยวเทสตรงนี้ก่อนทุกคน อ๋อมึง ตรงนี้นาวอันนี้น่ายังมึงเนาะเด้อ ฮะ เนี่ยมึงเห็นว่าวังนี้น่ามี นั่นน่ะ หันหน้ามึงโน่น มึงเห็นพบลูกชนแล้ว มึงเห็นพบลูกชนแล้ว โอ้ มึงโดนได้ปูมาตัวหนึ่ง บ้าจริงเนี่ย มาช้อนปลากัดแต่ว่าได้ปู ได้แล้วปูแล้ว เขาเลี้ยงปูก็เพื่อชู้ เต่าทอง มึงเห็นว่าน่าจะไม่ยังกันเลยมึงโดน มีแต่เต่าทองกับปู ไม่มีมังกิบเรือน่าย้าย น่าได้ย้ายหมายแล้ว อันนี้ ไม่พบมังโดนแต่ว่าตรงนี้น่ามีนะมังโดนนะ นี่
เลยลองเลย
สาวว่านะ แต่ว่าไม่พบมังโดน ไม่พบแต่แมงมุม
น้ำแบบนี้มันอยู่ยาก
ใช่ใช่มันอยู่ยากเศรษฐกิจแบบนี้ มันน่าจะหนีไปตั้งแต่โควิดแล้ว โอเค เราสำรวจแล้วเราคิดว่าน่าจะไม่มีเราต้องย้ายหมายนะมึงนนท์ ฮะ เฮ้ย มึงได้แล้วดูดิว่า เฮ้ย ได้พรือ เฮ้ยจริงเหรอ ได้ตรงไหน เฮียเนี่ย
ลูก
โอ้ยลูกมันตัวดำทัดๆเลยแต่ว่าดำพืชเลยบังดอนเออลุง
เดี๋ยวจับปลาก่อน
นี่บังดอน เดี๋ยวน้องๆเลย บางกิบหลีว่ายังเห็นว่ายังจริง อันน่ะ
มีลูกพอยัง
นั่นน่ะ
ยังอยู่ได้เลยเนาะ
เราต้องหาให้น้องๆเลยเห็นไหมสวยกันบังดอนเออนี่ปลากัดดั้งเดิมใส่ถุง เราอย่ายอมแพ้เราต้องสู้ ในเรามาแล้วเราต้องมีตัวให้น้องๆเลยบังดอน
รอยช้าไม่รู้เคยพามาจับมากัน
ปลาจะปลาทุ่มเลยนะ ยังเงียบเปล่าน้ำก่อน มาทุกคน ลิงเหรอ เอา มาเอาน้ำก่อนทุกคนมาได้ตัวแล้วตัวเล็ก แต่เดี๋ยวผมจะให้น้องๆดูนะ ว่าปลามันเป็นธรรมชาติปันปลือ จริงเหรอ ตรงนั้นเลยมึงนอนเหนือยังเยอะว่านะ โอ้เฮ้ย ไม่คิดว่าน่าจะยังแต่ยังพีนะ และทุกคน นี่ ไม่ได้ใส่ปลาที่โชว์แล้วมึงเห็น นี่สองตัวแล้วน้องๆ
เนี่ย
ฮะ ตัวเล็กเกินยังมึงดอน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาทุกคนอย่างเงี้ยใส่ถุงให้น้องๆเลยก่อน น้องๆก็จะได้เห็น ว่าปลากัด ป่าธรรมชาติของจริงกัน ตัวเท่าไหน นี่ทุกคน เอาไปในราวตัวแล้ว เอาอยู่ในมือเลยไม่เข้าที่อ่ะ เอาแล้วก็แล้ว นี่ทุกคน นี่ โอ้ดำร้อยบ้างดอนเออ ตัวเล็กแต่ว่า ไป นี่ ขนาดน้ำพันนี้มันยังมีปลานะนิดเดียวเลยสิ แต่เชื่อ นี่มันมีซากรอยชะนะ มาอะไรดิ มีซากใช่ไหม สดๆร้อนๆเลยใช่ไหม เห็นว่ายังเหลือเห็นว่าน่าจะยังคลองนะ น้องเทสดูหาคลองให้น้องๆเลยเหรอมึงนอนเออ อ่ะมึงเห็นหาคลองพบคลองให้น้องๆเลยแน่ น้องๆคอยเลยตาเดียวเจอนี่ พบแล้วน้องๆกวาง กี่หัวจัด เนี่ย มาเลยดิ ตรงนี้เลยจากลาดเราแล้วเรามีคนมาช้อน ป้าบเขาให้เฮ้ยมึงโดนเร็ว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 เฮ้ยตัวเมียใช้ได้ตัวนี้ไม่พัน อ่ะ มึงโดนตัวเย้ย ไม่พันตัวเย้ยเก็บก่อน ใช้ได้ใช้ได้ นี่ทุกคนยังก็ตัวผู้เลย ออกมาเงียดฝีมือกันนะ ต่อมาเงียดว่าน่าจะมีพ่อพันธุ์ เดี๋ยวสิ มันมีแม่พันธุ์มันต้องมีพ่อพันธุ์ โอ้ เหลือเชื่อน้ำติดเดียวนี้นะ มีแม่พันธุ์ให้จับด้วยนะ ว้าว ได้แล้วตัว แล้วตัวเมีย มันน่าได้แล้วจริง ไม่เอาตัวเล็กเลย น้ำติดเดียวนี่ มึงเห็นว่าต้องได้ตัวผู้สักตัวเดียว มึงเห็นนั่น ฝีมือ แต่ว่ายังไม่ได้เลย ฝีมืออะไรไม่รู้ ช้อนแค่ขี้หัวเลย FC ป้าบ โอ้โห เกือบได้ ไม่ได้ แต่ว่าเกือบได้ เหลือเชื่อ มึงเห็นได้ตัวเมียเลย แม่พันธุ์เลยเดียว มึงหยิบหลีได้ไหม เรามาช้อนปลาน้ำอีกนะ เหลือเชื่อ มึงเห็นได้แม่พันธุ์เลยเดียว ไม่มีแล้ว แต่ว่าหมด ใครมาโฆษณาวิจูไว้ตรงนี้เหรอวะ ยังไหมมึงนอน พ่อมันดู มึงเห็นไปช้อนข้างล่างนู้นพังก็แม่พันธุ์เลยเดียว อ่ะ ตรงนี้ในนาเดียวแล้วนี่ นานี้ ไหนลูกพี่ ไหนอันเหรอ เขาว่านะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว หน้ายางนี่บ้างเออ เดี๋ยว จริงเหรอ ปลาอะไรเออ อ๋อ วังนี้เลย มึงเห็นว่า ยังมึงโดนเหรอเอาตา เอา มึงเห็นเทะเลย โอ้ น้องหัวกูสวยนะ แต่ว่าตัวเล็ก เดี๋ยวเทะเลยดิ ไม่เป็นไรทุกคน เรายังอยู่ดี เฮ้ย เดี๋ยวมันชนเลย เฮ้ย วังลึกนี่สาวนั่นเลยทุก ทำเป็นลงเดิน ฮะ
ฟองปลาอะไรไม่รู้เต็มหมด
นี่ทำเป็นลงเดินเฉยมานี่ โอ้โห โอ้โห นี่มึงเห็นมาพบของแล้วสิ นี่มึงเห็นลงช้อนเลย มึงโดนน้ำลึกนะว่างั้น โอ้ มึงโดน อยู่ใต้ควงเลย
ตัวโต
ตัวเติบเลย โหดร้าย
นี่เป็นฟองลอยน้ำไม่นี่
มันเลย มันอันตราย มึงโดนเออ ปลาจากด้วยนี่ ลองเลยดิ เดี๋ยวว่าเผื่อได้สักตักนะ นี่ตรงนี้น่าจะเป็นวงปลากัดได้สิ ลองเลยดิ ไม่ใช่ โอ้โห โห แต่ว่ายืนปั๊บสูญไปเลยนะลุงดอนนะ
นี่ลูกปลาเต็มหมดนี่
ปลาอะไรอ่ะ
อ๋อน่ะ
ไหนดิ
อ๋อน่ะ
ฮ่าปลากัดใส่ถุงใส่ถุง ใส่ถุงก่อน
ตั้งโพ่ตั้งเมีย
ใส่ชักก่อนเอาเทใส่ชักก่อนโชว์น้องๆก่อน นี่ FC บังดอนได้มาแล้วคู่หนึ่ง ตัวเท่าเต็ดแต่ว่าสวยนัดบังดอนเนาะ ทุกคนนี่ สวยนัดเลย นี่มาเก็บให้น้องๆดูก่อน แต่ว่าตอนนี้น้ำมันลง น้ำเริ่มลงแล้วทุกคนเหรอ น้ำเริ่มลงแล้วบังดอน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันป้าเนย <laughs> แต่ว่า
เอาโทรศัพท์ตั้งไว้บนนู้น
ไม่รู้เหมือนกันไหนอยู่ไหนตัวรับมาใส่เป้าบังเอียด
เอาโทรศัพท์ใส่เป้า
ใส่เป้าก่อนอย่าโยนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวรับผิด
ดีเก็บ
บังลีรับตี
เอาใส่เป้า
โอ้โหทุกคนโอ้โหควิดควิดควิด แป๊บนึง
นี่เต็มหมดนี่ในนี้อยู่
หาตัวใหญ่เลยลูกพี่
เดี๋ยวมันเป็นลูกปลา
หรือว่ามันยังไม่ถึกที่
มันหลกปลาเป็นเลย
อือหือ อือหือ อือ อือหือ ฮะตัวใหญ่ไหม โอ้โหตัวเต็ดแต่ว่าดำบืน หล่นแล้วพี่เออเดี๋ยวอยู่นี่
ใช่ฟองของ
ผู้เมียไม่รู้อ๋อเมีย จะได้ ฟองปลาดีไม่รู้ไหมมันไปอยู่เนาะ ไหนเมียลองซ้อนตรงนี้ได้เอฟสิ ได้ลูกมันจริงเลย สงสัยมันมาอยู่ในนี้หมดแล้วเนาะ ได้ว่าตัวเล็ก นี่ก็พบกับวัวกลัวโอ้โห มึงโดนมึงเห็นวัวกลัวตัว3 เซน
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหน อ๋อต้องไปเดินทางนู้นหวะนะ ขอบนู้นมึงเห็นว่านะขอบนี้มันเสี่ยงนะ เงี้ยขึ้นก่อน เราลงมาได้พลือ FC ไม่รู้ วังลึก ขึ้นก่อนแล้วมึงเห็น เราอะไรอยู่ปากงูต้องเพ FC มาเดี๋ยวมึงเห็นมาช้อนตรงนี้ได้ดิ ร้อนนี่บางโดนว่านี่ มาเลยดิ อ๋อนี่แหละบางดอนของนี่ นี่เขาลุกมาทางนี้แล้ว ตรงนี้น่ามีปลากัดทุกคนชิมน้ำมาดิ ฮันน่า ยังจริงตัวเล็ก2 ตัว โอ้โห โป่งลอยน้ำไม่พี่เออ ไม่ได้
เป็นหญ้าลอยน้ำ
มันยากลอยน้ำเราต้องเดินดีๆเสียมันลอยเกินนะ ลอยหน้าลอยตาเลย มันอยู่มาได้ไงไม่รู้ เนี่ยแล้วก็ปลากัด มันก็ขึ้นมา ตักอะไรก่อน มันหนายังกิ้งนะไหมลูกมัน เนี่ยปลากัดมันมาแอบอยู่ในปันนี้ โอ้โหลึก ไปล้างก่อน มันอันตรายเกินทุกคนไป แต่อย่างน้อยเราก็ทำให้น้องๆได้เห็นว่ามีปลาอยู่ตรงนี้
ตาก็ไม่ขุดนะแต่นี่ตา
ชาว่า เห็นดิ แห้งหมดแล้วเนาะ นี่แล้วไปแล้วเดียวโอเค หมดนะหมดที่ ปิดคลิปไปนอนย้ายที่ โอเคทุกคน วันนี้ก็ แหล่งนี้ตัวเอียดนะ แต่สวย FC ได้แม่พันธุ์มาตัวหนึ่งขนาด
ปลาจากเนี่ยเว้ย
ไม่รู้แม่พันธุ์มันตัวผู้ ปลาจากนั้นไม่น่าติดน้ำบ้างเหรอ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดตุ้งให้มาเห็นด้วยนี่เราไปก่อน สวัสดีครับ